สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่อง ทำคลิปตอบทุกคำถามครับ
ศาสนาคืออะไร
คือคำสั่งและคำสอน
สั่งอะไร
สั่งไม่ให้ทำชั่ว
สอนอะไร
สอนให้ทำความดี
คนไม่มีศาสนา บาปไหม
มีโอกาสบาป
ทำไม
เพราะเขาอาจไม่รู้สิ่งถูกสิ่งผิด
ศาสนา ไหนดีที่สุด
ศาสนาที่สอนถูกจริตนิสัยเรา ดีที่สุด
ศาสนาพุทธมีอายุกี่ปี
ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี
ศาสนาพุทธจะมีอายุกี่ปี
คำตอบ มีเงื่อนไขว่าถ้าตราบใดคนยังปฏิบัติตามคำสอนอยู่ ตราบนั้นพระพุทธศาสนายังอยู่
พุทธศาสนาเกิดขึ้นที่ไหน
ประเทศอินเดีย
พุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทยพศไหน
ราวพศ สองร้อย สามสิบหก
ประชากรไทยนับถือพุทธศาสนากี่เปอร์เซ็นต์
ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คนไทยนับถือศาสนา กี่ศาสนา
ห้าศาสนา
ศาสนาไหนบ้าง
ศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู และซิก
พุทธศาสนามีหลักสูตร ศึกษากี่แผนก
สองแผนก แผนกนักธรรม
แผนกธรรมมีกี่ระดับ
สามลำดับ คือนักธรรมตรี โท เอก แผนกบาลี มี แปดระดับ คือระดับประโยคหนึ่งสอง ประโยคปทสาม ปทสี่ ปทห้า ปทหก ปทเจ็ด ปทแปด ปทเก้า
มหาเก้าเล่าเรื่องจบระดับไหนบ้าง
นักธรรมจบจบชั้น นักธรรมชั้นเอก ปริญญาธรรมจบปริญญาธรรมเก้าประโยค
ทำบุญที่วัดกับที่บ้านอะไรได้บุญมากกว่า
ที่วัดมีโอกาสได้มากกว่าเพราะสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยมากกว่า
ปัจจุบันพระอรหันต์ยังมีอยู่หรือไม่
ตราบใดที่ยังมีคนปฏิบัติตามอริยมรรคแปดโลกยังไม่ว่างจากพระอรหันต์
พระอรหันต์ที่บ้านมีไหม
มีคือพ่อแม่เรา
กราบพ่อแม่ควรกราบกี่ครั้ง
สามครั้ง
สาธุแปลว่าอะไร
แปลว่าดีแล้ว สาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว
สาธุ สาธุค่ะ
พบกับตอบทุกคำถามในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ